โบนัสออกแล้วควรเอาเงินไปโปะหนี้ เก็บออมไว้ หรือเอาไปลงทุนดีนะ เลิกสงสัยได้เลย เพราะเรามีคำตอบมาให้ ถ้าคุณยังไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน หรือมีแต่ไม่ถึง 3-6 เท่า ของรายจ่ายต่อเดือน คุณควรแบ่งเงินไปเก็บไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินก่อน ส่วนจะลงทุนหรือโปะหนี้นั้น ให้ลองเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยสูงสุดของหนี้ที่ต้องจ่าย กับผลตอบแทนที่คิดว่าจะได้รับจากการลงทุน ถ้ามีโอกาสได้ผลตอบแทนจากการลงทุนมากกว่า ก็ควรเอาเงินไปลงทุนและทยอยจ่ายหนี้ตามปกติ แต่ถ้าได้ผลตอบแทนจากการลงทุนน้อยกว่าดอกเบี้ยของหนี้ที่ต้องจ่าย แนะนำให้เอาเงินไปโปะหนี้ดีกว่าค่ะ ถ้ามีเงินเหลือจากการโปะหนี้ก้อนที่เสียดอกเบี้ยสูงสุดแล้ว ก็ค่อยเปรียบเทียบผลตอบแทนการลงทุนกับหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงลำดับถัดไป หรือถ้าจ่ายหนี้หมดแล้วมีเงินเหลือ ก็เอาไปลงทุนได้เลย อย่าลืมให้ KKP Savvy เป็นตัวช่วยให้เงินเก็บของคุณโตไวขึ้น เพียงเปิดบัญชีออนไลน์ได้เองง่ายๆผ่านแอป KKP Mobile